ค่ะ สวัสดีนักศึกษาด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมาชี้แจงรายละเอียดการทำข้อสอบในรายวิชาภาษาอังกฤษเนาะ อันนี้ก็เป็น test ย่อยนักศึกษาน่าจะเข้าใจกระบวนการในการทำข้อสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อาจารย์ก็จะมาย้ำในการทำข้อสอบพยายาม ค่อยๆเขียนนะคะ ในข้อสอบของอาจารย์จะมีทั้งหมด สอง ข้อด้วยกันเนาะ ให้นักศึกษาเนี่ยเขียนข้อนะคะ ตอนให้เรียบร้อย แล้วก็เขียนข้อเขียนโจทย์ให้เรียบร้อย โดยในตอนที่หนึ่งนะคะ อาจารย์จะให้นักศึกษาเติม have has เนาะ have has ที่เป็น verb เนี่ยนะคะ วิธีการใช้เป็นอย่างไรเราศึกษากันไปในคลิปที่แล้วแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าไม่เข้าใจหรือสงสัยให้กลับไปทบทวนในคลิปก่อนหน้านะคะ แล้วก็มาทำ นอกจากจะเอา have has ไปเติมแล้ว ให้นักศึกษาทำประโยคที่เราเติม have had แล้วเนี่ยนะคะ ให้เป็นประโยคคำถาม และเป็นประโยคปฏิเสธด้วย โดยใช้ have หรือ has ขึ้นต้นประโยคในประโยคคำถาม และในประโยคปฏิเสธใช้เป็น have not หรือ has not ขึ้นอยู่กับประธานนั่นเองนะคะ และในข้อที่สอง ให้นักศึกษาเขียนคำศัพท์ตามหัวข้อที่อาจารย์ให้ อย่างเช่นคำศัพท์เกี่ยวกับสีค่ะ ให้เขียนทั้งภาษาอังกฤษและความหมาย อย่างเช่นข้อที่หนึ่งอาจารย์กำหนดให้ว่าให้เขียนคำศัพท์เกี่ยวกับสี เราจะใช้ในการอธิบายรูปร่างลักษณะถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นมีสีอะไรบ้างให้เลือกมาตามหัวข้อที่อาจารย์ให้เนี่ย หัวข้อละห้าคำนะคะ ค่อยๆทำ ค่อยๆเขียน อย่าลืมเขียนชื่อทุกหน้าแล้วถ่ายรูปลงอัลบั้มตามเวลาที่อาจารย์กำหนดไปในข้อสอบด้วยว่าให้ส่งได้กี่โมงนะคะ เพราะฉะนั้นตั้งใจทำสู้ๆนะคะ